ก่อนหน้านี้นะคะมีปัญหาเรื่องดวงตามาก่อนนะคะ คือทำงานอยู่กับจอคอมพิวเตอร์มา 17 ปีนะคะ ทุกวันก็จะใช้สายตาตลอดกับจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไม่เคยทานบำรุงสุขภาพดวงตาเลย จนเกิดปัญหาเริ่มมีอาการปวดแสบตานะคะ น้ำตาไหล มีอาการหนักมากขึ้นคือเริ่มลืมตาไม่ขึ้นค่ะนั่นก็คือได้เข้าการผ่าตัดลอกตานะคะ เข้าห้องผ่าตัดนี่ก็ใช้ จำนวนเงินค่อนข้างสูงเหมือนกัน 35,000 นะคะหลังจากนั้นมาก็กลับมาเป็นอีกนะคะ อาการนั้นก็กลับมาอีกไม่ได้หายเลย แล้วก็ ทานตัวอื่นที่เป็นบำรุงสายตามาก็ไม่ได้ดีขึ้นนะคะ จนมาพบกับตัว ผลิตภัณฑ์ของท่านดร. Opta Berry Plus ตัวนี้นะคะ ทาน วันละ2แคปซูล ใช้เวลาทานเนี่ยมา 15 วัน ปรากฏว่าผลที่ได้รับก็คือ ตาไม่แห้งนะคะ ตาเริ่มแบบเบาๆขึ้นค่ะ แล้วก็เหมือนรู้สึกว่ามันแข็งแรงขึ้นนะคะ อาการ ที่เราสู้แสงไม่ได้เนี่ย ก็เห็นได้ชัดเลยเราจ้องแสงได้ ไม่ต้องใส่แว่นตาตลอดเวลานะคะ แล้วก็ ความสบายตานี่มันบอกได้เลยว่าตาเราแข็งแรงขึ้นค่ะ ก็ประทับใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากเลยนะคะ Opta Berry Plus อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆที่มีปัญหาการใช้ดวงตากับคอมพิวเตอร์ จอโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ทุกวันทุกวันถ้าเราไม่มีการบำรุงรักษาเขาเขาก็จะเสื่อมสภาพได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ